Car2Day อัปเดต
AION RT พร้อมที่จะเปิดขายจริงอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ดีไซน์ภายนอก ชุดไฟหน้าพร้อมไฟ Daytime Running Light DRL แบบ LED รูปตัว L ชุดกันชนหน้ามีช่องระบายอากาศทรงสี่เหลี่ยมคางหมู กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว LED หลังคารถ Panoramic Sunroof ไฟท้าย LED ทรงเรียวแนวยาว ล้ออัลลอยขนาด 17 และ 18 นิ้ว ภายใน คอนโซลหน้าหุ้มหนังสัมผัส จอกลางขนาด 14.6 นิ้ว มาตรวัดดิจิทัล ขนาด 8.88 นิ้ว เบาะนั่งคู่หน้า ปรับด้วยระบบไฟฟ้า 8 จุด เบาะหลังพับเก็บได้แบบ 60-40 ได้พื้นที่เก็บสัมภาระ 940 ลิตร พร้อมตู้เย็นแช่เครื่องดื่ม ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแรงดัน 400 โวลต์ รุ่น Standard Range วิ่งไกลสุด 520 กิโลเมตร รุ่น Long Range วิ่งไกลสุด 650 กิโลเมตร มีฟังก์ชัน V2L ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ ADIGO 5.0 พร้อมกล้องรอบคัน 11 จุด ค่ายไอออนเปิดราคาเริ่มต้นราว 5.75 ถึง 7.99 แสนบาท